นอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้ออกประกาศฉบับที่ สาม เรื่องพายุดีเปรสชันและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย เมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันนี้พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดห้า องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน คาดว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามและลาวตอนบนระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้เตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาและใกล้ทางน้ำไหลผ่านค่ะสำหรับทะเลอันดามันตอนบน คลื่นลมมีกำลังแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงเกิน สาม เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และเรือทุกลำควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ทางนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะจะออกประกาศฉบับต่อไปในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ และขอให้ติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ผ่านเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ